ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ที่นี่มีวัตถุมงคลของคุณย่าบุญเรือนโตบุญเติม วางจำหน่ายให้เช่าบูชาด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกัน ก็เป็นอุโบสถ ที่คุณย่า บุญเรือนตรงบุญเติม ช่วยหลวงพ่อเชยอดีตเจ้าอาวาสสร้างไว้นะครับ และรูปใน รูปประวัติศาสตร์ที่ถ่ายกับโต๊ะหมู่บูชาของคุณย่าบุญเรือนที่โด่งดังไปทั่วประเทศก็ มีจุดกำเนิด ขึ้นที่วัดท่าผาแห่งนี้นะครับ เดี๋ยว เข้าไปชมที่ตู้วัตถุมงคลกันนะ ก็เป็นบรรยากาศ ลานวัดครับ กว้างขวางจอดรถได้เป็นร้อยคันเลยนะครับ ที่วัดท่าผา วันนี้ก็คนมาเยอะเลยนะฮะ คุณย่าบุญเรือนตรงบุญเติมเป็น ชาวกรุงเทพนะครับ แต่ก็ มี ประวัติ มาเกี่ยวข้องกับที่วัดท่าผาจังหวัดราชบุรีแห่งนี้ โดยเมื่อสมัยก่อนนะครับ หลวงพ่อเชยพลปัญโยอดีตเจ้าอาวาสของวัดท่าผาแห่งนี้ ได้ชวนคุณย่าบุญเรือนนะครับ มา ช่วยสร้างโบสถ์และท่านก็ได้ มา อยู่ที่นี่อยู่ระยะเวลาหนึ่งนะครับ มาช่วยสร้างโบสถ์จนแล้วเสร็จ แล้วก็ได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์หรือว่า ถ่ายภาพ ที่ เป็นรูปศักดิ์สิทธิ์จนถึงทุกวันนี้ ที่วัดท่าผาแห่งนี้นะครับ รูปคู่กับโต๊ะหมู่บูชา ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆแล้วนะครับ คนก็เริ่มทยอยมา ขอพรกับคุณย่าบุญเรือน หลายท่านแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นจุดทางเข้าเรือนไทยครับ ก็จะมีขั้นตอนการ เข้าขอพรนะ จุดที่ 1 ก็ไหว้พระศิวลีหลวงปู่หลิว แล้วก็ไหว้คุณย่าบุญเรือนครับ ใช้ธูป9ดอกตามที่วัดจัดให้นะ แล้วก็จะมีจุดจำหน่ายวัตถุมงคล แล้วก็ไปเลี้ยงปลาครับ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านหลังครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าทางนี้กัน เรือนไทยอยู่ข้างหน้านี้ครับ
ไว้ข้างๆแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าของเรือนไทยครับ คนเยอะเลยวันนี้ จุดแรกนะครับก็จะมา ไหว้พระศิวลีกันตรงนี้ก่อนครับ จุดธูป3ดอกนะครับไหว้พระศิวลี ส่วนป้ายนี้ จะเป็นป้ายชวนให้ร่วม ทำบุญ วันคล้ายวันละสังขารนะครับ วันที่ 7 เดือน 9 ปี 2568 นี้ครับอีกประมาณ 1 เดือนครับจะมี พิธี อธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญวัตถุมงคลแล้วก็พระพุทโธน้อยที่วัดท่าผานี้นะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมถ้ามีโอกาสมาก็ แวะมาที่ วัดท่าผานะครับ 7 กันยาปี 68 นี้นะครับ จุดที่2ครับตรงนี้เป็น จุดธูปไหว้คุณย่าบุญเรือนนะครับ แล้วก็นำผลไม้เป็นกล้วยน้ำว้าครับมาถวาย ให้กับ คุณย่าบุญเรือน ที่ด้านในเรือนไทยครับ
อ้าวเขาเปแล้วเราก็ลาม
มาขอพรกันตรงนี้นะ
เอาสองอันเลย เพื่อนเพื่อน เยี่ยมก็อย่าค่อยเอาค่อย ว่าค่อยนี้มันใส่นี้อันนี้อันใหม่
ก็ขอได้ทุกเรื่องครับ คุณย่าบุญเรือนก็เป็นอุบาสิกาที่นับถือพระพุทธศาสนานะฮะ จากตรงนี้เลยนะครับรูปภาพทางด้านซ้ายนะครับใบละ100นะ แล้วก็ตรงนี้ครับ200นะรูปใหญ่ ออกที่วัดท่าผาครับชุดนี้นะ ส่วน กรอบนี่ราคา300ครับ รูปภาพใส่กรอบนะ มี100 200แล้วก็300ครับ เป็นรูปภาพขนาดใหญ่ ในตู้นี้ครับเป็นเหรียญสแตมครับ เหรียญสแตมโต๊ะหมู่ราคาเหรียญละ 2,500 บาทเป็นเนื้อเงินครับ มี2สีสีแดงสีเขียว ราคาเท่ากันครับ ถัดมาเป็นเนื้อทองแดงรมดำลงยาสีเขียว ราคาเหรียญละ500 บาท ตรงนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำครับราคาตามป้ายครับ300ตรงนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะกล่องสีเหลือง ส่วนด้านในครับ เป็นรูปภาพนะขนาดสมุดโน้ต มี2แบบครับแบบโต๊ะหมู่กับแบบครึ่งองค์นะ ราคาบานละ100 บาทครับภาพละ100ที่วัดท่าผานะครับ ส่วนในถาดนี้ยังไม่ได้ให้เช่าบูชานะครับเป็นตัวอย่างนำมาโชว์ครับ วันที่7เดือนกันยาเดือนหน้านี้ครับจะนำไปปลุกเสกครับนี่เป็นตัวอย่างนะ จะเข้าพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตครับ ส่วนล็อกเก็ต ส่วนรูปภาพเลี่ยมกรอบแบบนี้ครับราคา ชิ้นละ300 บาทองค์ละ300ครับ เลี่ยมกรอบสีเขียวใสนะ300 บาท นี่ครับเนื้อนวะ600ส่วนองค์นี้ ไม่ได้จำหน่ายครับ ตั้งโชว์ครับสีทอง ด้านหลังครับจำหน่ายนะ 1,500 บาทเป็นไม้นะ อันนี้เป็นตัวอย่างครับ300 บาท 400นะครับเป็นสแตมเหรียญสแตมนะครับ เหรียญพลาสติกใส ส่วนองค์นี้ราคา 1,300 บาทครับ 1,300 บาทนะครับขนาด3นิ้ว นี่ขนาด7นิ้วครับ 2,999 นะครับ 2,999 ก็ที่นี่ วางวัตถุมงคลแล้วก็ ติดราคาวัตถุมงคลชัดเจนนะ
ปล่อยปลาตัวนี้ให้จวงได้ไหมปลาเงินปลาทองเอา300
ตายแล้วเหรอ
ตายใครเอาไปปล่อยไว้ในอ่างน้ำที่หลวงพ่อเรียบร้อย เสียชีวิตเลย
เมื่อเช้าเขาเอาน้ำมันใส่
เนี่ย พี่บอกว่าให้ไปกับพี่แล้วพี่จะตาม
ด้านหลังนะครับจะเป็นตัวอย่างเหรียญที่เปิดให้สั่งจองในตอนนี้ครับ รุ่นสร้างฐานความมั่นคงครับ
ไม่มีเวลา ไปมันต้องไป
เป็นเหรียญทรงโล่
ยาวขนาดที่ว่าไป
นะของคุณย่าบุญเรือนโตบุญเติม
เท่าไหร่
กำลังเปิดให้สั่งจองอยู่ในตอนนี้ครับ
เลย
ตรงนี้เป็นตัวอย่างของเหรียญนะครับ
เดี๋ยวทำ
ยังไม่มีวางจำหน่ายนะครับเป็นเพียงตัวอย่างนะตรงนี้
อ๋อหน้ามาแล้ว
ก็จะมีทั้งหมด
เราไม่ได้ขาย
ประมาณ 7เนื้อนะครับ
ไม่ขายเนี่ยทำให้วัดอะ
นี่เหรียญตัวอย่างนะครับ
สายลมเนี่ย ม้วนหนึ่งเพิ่ง200เอามาทำได้เป็นพันๆเส้น
อันนี้ก็เป็นขนาด3นิ้วราคา 1,300 ครับ
ได้เลย
เดี๋ยวไป ด้านหลังครับมีแม่น้ำอยู่หลังวัด แล้วก็มีท่าแพให้อาหารปลานะครับ ใครที่ชอบเลี้ยงปลา ทำบุญเลี้ยงปลานะครับที่วัด ท่าผาจังหวัดราชบุรีก็มี ท่าน้ำ มีอาหารปลาให้ เลี้ยงปลาอยู่ด้านหลังวัดครับ บรรยากาศกำลังดีครับตอนนี้ลมกำลังดีครับแดดไม่ร้อนนะ ประมาณ 11 โมงแล้วครับตอนนี้ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่เหมาะกับการมาพักผ่อน นอกจากจะได้ขอพร มาทำบุญกับคุณย่าแล้วนะฮะ ก็ยังมี สถานที่ พักผ่อนหย่อนใจ พาครอบครัวมาเที่ยวกันแบบนี้นะฮะ ก็ใกล้เที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนครับ ตรงนี้ก็มีก๋วยจั๊บราคาชามละ30 บาทบริการอยู่ครับ แวะมาอุดหนุนแม่ค้ากันได้อยู่ตรง หน้าทางเข้าของเรือนไทย คุณย่าบุญเรือนนะครับ ก็จะมี ร้านขายอาหารแผงลอตเตอรี่ไว้คอยบริการ นักท่องเที่ยวหรือว่าคุณผู้ชมที่มา ทำบุญที่นี่นะฮะ ก๋วยจั๊บราคา30 บาทครับพร้อมไข่1ใบ
อยู่เปล่า
ก็คงจะได้เวลาจบคลิปกันแล้วนะครับเอาไว้คอยติดตามรับชมว่า ช่องนี้จะไปเช็คราคาวัตถุมงคลหรือว่าไปชมวัตถุมงคลที่ไหนกันอีกนะครับสำหรับในคลิปนี้ บ๊ายบายครับคุณผู้ชม